เดี๋ยวถ้าลำไยแม่ออกคงไม่เหลือค่ะ ดูสิ แค่นี้ก็เล็มใบจนเกลี้ยงละ เสร็จโจรแน่ ต้นลำไยต้นนี้ โจรในคราบห่าน ใช่ไหม มานี่สิ กิ๊บกิ๊บ มา มาแล้ว กิ๊บกิ๊บ มันร้าย ไอ้หอยนี่มันร้าย กิ๊บ